สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีหลอด LED นะครับที่เป็นหลอดเกลียวในลักษณะนี้ถ้าไม่ติดนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราลองเอามา ทำการซ่อมดูนะครับแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือ ชุดสายไฟนะครับชุดนี้ก็คือติดปกตินะครับแต่ว่าหลอดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นหลอดนี้นะครับแล้วเปิดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดเดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับผม ลักษณะการแกะแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับค่อยๆกรีดนะครับแต่ว่าหลอดตัวนี้ก็คือใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะมีความร้อนสะสมนะครับ อันนี้ผมก็จะกดลงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ กดลงลักษณะนี้นะครับอันนี้มันก็จะหลุดง่ายนะครับถ้าหลุดยากเพื่อนๆก็ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับทำการกรีดนิดนึง ให้ผมกดนะครับนี่นะครับ เพราะว่าก็ความร้อนสะสมมาระยะหนึ่งแล้วก็ กาวหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูภายในกันนะครับ หลอดรุ่นนี้นะครับโดยปกติแล้วแผงวงจรจะไม่ค่อยเสียนะครับ โดยมากแล้วจะเป็นที่หลอดนะครับนี่นะครับที่เรียงกันสีเหลืองนะครับเยอะแยะนะครับก็คือเป็นชุดหลอดนะครับ หลอด LED นะครับ เราก็สังเกตดูว่าตรงหลอดไหนนะครับที่มันจะมีจุดดำๆนะครับ จุดดำอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ โดยมากแล้วมันก็จะเป็นคู่กันในลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ สองหลอดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับใช้คัตเตอร์นะครับ ออกแงะออกเลยนะครับผม ใช้คัตเตอร์นะครับ นะครับก็คือ แกะออกเลยนะครับ แกะชุดหลอดออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับทำการ ขูดนะครับขูดให้เจอ ทองแดงนะครับก็คือมันจะเป็นทองแดงนะครับ เนี่ยครับก็คือขูดซ้ายขวานะครับอันนี้ผมขูดเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองชุดนะครับ ขูดซ้ายขวาอย่างนี้นะครับมันก็จะเห็นปิ้นทองแดงอยู่นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ให้หาฟอยล์นะครับฟอยล์ที่เราใช้ติดแผ่นสังกะสีหรือติดแผ่นเมทัลชีตนะครับ ป้องกันรั่วนะครับในลักษณะนี้นะครับหรือเพื่อนๆมีบัตรกรีก็บัตรกรีนะครับผมนะครับก็คือบัตรกรีพอกไปเลยนะครับ ให้เชื่อมต่อถึงกันนะครับแต่ว่าเราใช้แบบไม่ง่ายก็อย่างนี้เลยครับแผ่นฟอยล์นะครับ เราไปซื้อกับร้าน20 บาทก็20 บาทนะครับได้เยอะมากอย่างนี้นะครับเราก็มาตัดแปะอย่างนี้เลยครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ มันก็เป็นแบบกระดาษกาวอย่างนี้นะครับ นี้นะครับแล้วก็แปะเข้าไปเลยนะครับ ก็คือให้วงจรทองแดงมันเชื่อมต่อถึงกันนะครับก็คือลัดวงจรนะครับในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกันดูนะครับ นี่นะครับเปิดนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ชุดหลอดพวกนี้นะครับ ใช้ไประยะหนึ่งก็คือมันจะ ก็คือจะขาดนะครับ จะขาดแล้วก็เสียเร็วมากนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งอย่างที่ผมว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกหลอดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาติดในลักษณะเดียวกัน ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับ